รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ A และ Z-TV กันแล้วค่ะ เริ่มต้น Z ช่วงแรกกับ Z Street ในวันนี้นะคะ เรายังคงอยู่กันที่ ECU Shop แต่จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนั้น ตามหนุ่มแอมและกูรูยุทธไปกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะพบกับเราสามคนครับในช่วงของ
สวัสดีครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu ครับ วันนี้อยู่กับเจ้าของโชว์รูมเลยฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
คุณพลพจน์วรรณพิญโยชีพ กรรมการผู้จัดการบริษัท อี ซี ยู Shop ครับ
วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการแต่งรถหรือว่า modify
ครับ
เพิ่มสมรรถนะให้กับรถ
ครับ
โดยเน้นๆเลยแล้วกันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลของ
ครับ
Isuzu
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเครื่องยนต์
ครับผม
Common Rail Diesel บ้านเราเนี่ย
ครับ
ครับ
มันมีวิวัฒนาการที่ดีมากๆนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะไปเพิ่มสมรรถนะของ
อืม
ครับ
เครื่องยนต์ Common Rail สักหนึ่งตัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเหมือนสมัยก่อนอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะได้แรงม้ามาสักสามสิบห้าแรงม้าสี่สิบแรงม้าเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นแรงม้าที่ได้มาเปล่าๆโดยที่เราไม่ต้องไปทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ใดๆของเครื่องยนต์เลย
อืม ครับผม
ครับผม
ก็พูดง่ายๆว่าทันทีที่มีการใส่กล่องพ่วงในฐานข้อมูลเดียวกัน
โดยที่
เครื่องยนต์ อีซูซุ ก็คือปรับแรงม้าขึ้นมาได้สูงมาก แรงบิดด้วยเช่นกัน
อืม ครับผม
โดยที่เทอร์โบชาร์เจอร์ทำงานสบายๆ คือเท่าเดิม
ครับ
หัวฉีดก็จ่ายน้ำมันเท่าเดิม โดยอาจจะใช้ศัพท์นี้ก็ได้ครับว่าแรงไร้ควัน ก็คือไม่มีควันดำ
อืม
น้ำมันไม่กิน
ครับผม
นั่นคือสิ่งที่ทำให้รถทุกวันนี้ขับได้แบบง่ายๆเหมือนเดิม แต่เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการขับ
แล้วแต่ละคันก็มีความแตกต่างกันไหมครับ อย่างผมต้องการแบบนี้พี่อาจจะต้องการอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ทาง อี ซี ยู Shop มีวิธีการทำยังไงอะครับ
จริงๆผลิตภัณฑ์ของ อี ซี ยู Shop อะครับมันเป็นการจูนแบบ
ครับ
real time นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนการที่เราไปทำ
อืม
custom ให้กับเจ้าของรถหรือรถคันนั้นๆจริงๆอย่างบางคนเนี่ยอาจจะต้องการรถเอาไว้เพื่อบรรทุกของ
ครับผม
ครับ
นะครับเพื่อวิ่งทางไกลหรือบางคนอาจจะเอาไว้
ครับ ครับ
ครับส่วนตัวนะครับ
ขับต่างจังหวัดส่วนตัวบางคนชอบอัตราเร่งออกตัวดีๆบางคนชอบแรงบิดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
อืม
ทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะจูนได้เพราะว่าการจูนในแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นการจูนสำหรับรถรุ่นนั้นๆคันนั้นๆเลย
ผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมนี้ครับว่า
ครับ
อย่างที่คุณอ้าพูดนะครับก็คือบางท่านต้องการแรงบิดสูงๆยกตัวอย่างครับซื้อปิกอัพขนาดหนึ่งตัน
อืม
แต่บรรทุกเข้าไปสี่ตันซึ่งอันนี้บรรทุกหนักมาก
อืม
เขาก็เลยคิดว่าอยากให้เครื่องยนต์เนี่ยมีแรงบิดที่ดีมากในการออกตัวเปลี่ยนเกียร์ไล่ความเร็วก็เลยใส่กล่องพ่วงหนึ่งใบเครื่องยนต์ก็ตอบโจทย์แล้ว
อืมครับผม อืม
น้ำมันก็ไม่กินเทอร์โบก็ทำงานเท่าเดิมนะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้ลูกค้าตอบโจทย์บางท่านอาจจะขับรถขับเคลื่อนสี่ล้อก็คือ
ครับผม
Isuzu V-Cross โฟร์
ครับ
โฟร์ แต่วันนี้ใส่ล้อยางเบลเลอร์เทอร์เลยมันจะไปดึงกำลังเครื่องยนต์พอไปดึงเสร็จทำไงก็คือชดเชยกำลังเครื่องยนต์ในการใส่กล่องพ่วงเป็นต้นนะครับ
อืม อ๋อ การทำเริ่มแรกเนี่ยใช้ระยะเวลานานไหมในการปรับจูนแบบ real time อย่างที่คุณอ้าว่านะครับ
อย่างที่เรียนไปครับด้วยการที่รถเนี่ยมีพื้นฐานที่ดีแล้ว
ครับ
และเราไม่ต้องมีการเปลี่ยนอะไหล่ใดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเพิ่มสมรรถนะเนี่ยโดยการติดตั้งผลิตภัณฑ์ของ
ครับ อืม
อี ซี ยู Shop เนี่ยครับ ใช้เวลาประมาณนะครับหนึ่งชั่วโมง
จบเลย
จบเลย
อ๋อ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ
ง่ายมาก
ครับ
เห็นเหมือนกันว่าเขาใช้ปลั๊กเสียบปลั๊กไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับก็คือใช้
ครับ
harness เสียบต่อกันเพราะฉะนั้นก็ตัดปัญหาว่าจะมีปัญหาภายหลัง
อืม ครับ
อันนี้คือไม่ตัดต่อสายไฟและล่าสุดเนี่ยนะครับผมเคยอ่านข่าวของทางบริษัท
ครับพี่
อี ซี ยู Shop เนี่ยไปเปิดสาขาสำนักงานยังต่างประเทศทั่วโลกเลยตอนนี้มีทั้งหมดกี่ประเทศแล้วครับ
อืม
มีส่งออกทั้งหมด สามสิบสาม ประเทศทั่วโลกครับ หลักๆนะครับที่เป็นตลาดใหญ่ๆของเราจริงๆนะครับมาเลฟิลิปปินส์อินโดนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับในส่วนหนึ่งนะครับก็คือเอาง่ายๆว่าประเทศที่
ครับ ครับ
import รถ
ครับ
นะครับ common rail จากบ้านเราไปเนี่ย
ครับ
ครับ
ประเทศนั้นก็คือเป้าหมายเป็นตลาดของเราเหมือนกันครับผม
ครับ ครับ
อืม
สรุปก็คือถ้ารถ Pick Up Isuzu Isuzu Mu X ส่งไปที่ไหนประเทศไหน อี ซี ยู Shop ก็คือสามารถที่จะไปเซิร์ฟไปตอบรับตลาดที่นั่นเองครับ
วันนี้หมดเวลากับเราสามคนแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณ อี ซี ยู Shop ด้วย
ครับ
กับคุณอ้าด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ
ที่มาให้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้นะครับกับช่วง Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
เอต้องขอขอบคุณ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกกับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ
Z T V Z T V.
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเออยู่ที่ร้าน Duo Cucina เมืองทองธานีจะพาคุณผู้ชมมาชิม brunch แล้วก็ขนมหวานอร่อยๆ ต้องบอกว่าร้านนี้นะคะคุณผู้ชมเขาจะมี สอง โซนค่ะ โซน dining ซึ่งเสิร์ฟเป็นอาหารอิตาเลียนแบบ original นะคะ กับฝั่งนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นโซน Coffee and Brunch ก็จะเสิร์ฟเมนู brunch แล้วก็ของหวานนะคะ แล้วก็เมนูเครื่องดื่มต่างๆ ค่ะ วันนี้จะมาชิมกันอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะคุณผู้ชม เริ่มที่อย่างแรกเป็น cauliflower pancake แล้วก็ poached egg ค่ะ นอกจากความอร่อยแล้วเมนูนี้ยังดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ เมนูอย่างต่อมานะคะเป็นปาเนโตเน่ toast อันนี้เสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมวานิลาของหวานของเขานะคะคุณผู้ชมจะเป็นแบบโฮมเมดเลยล่ะค่ะ ด้านในปาเนโตเน่นะคะมันเป็นขนมปังที่นุ่มค่ะแล้วก็มีความเปรี้ยวของลูกเกดแล้วไอศครีมวานิลาก็หวานเข้ากันอย่างลงตัวเลยล่ะค่ะอย่างต่อมานะคะเป็นดูโอพานาคอตต้าค่ะมาลองชิมกันเลยนะคะ เมนูนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นแบบเปรี้ยวนำแล้วก็หวานตามนะคะราดด้วยซอสสตรอเบอรี่แล้วมันเข้ากันมากๆเลยล่ะค่ะเมนูอย่างต่อมานะคะเป็นดูโอทีรามิสุเสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมช็อกโกแลตค่ะมาลองชิมเลยนะคะ มันมีความหวานความมันความขมยิ่งทานกับไอศครีมช็อกโกแลตเข้ากันอย่างลงตัวเลยล่ะค่ะนอกจากเมนู brunch ของหวานแล้วนะคะที่นี่เขายังมีเมนูเครื่องดื่มอีกมากมายนะคะวันนี้เอเลือกมาชิมอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะอย่างแรก Truffle Macchiato ด้านในก็จะมีส่วนผสมของครีมทรัฟเฟิลนะคะข้างบนก็จะราดด้วยคาราเมลซอสคุณผู้ชมเห็นเป็นเม็ดๆเนี่ยนะคะก็คือเกลือทรัฟเฟิลนั่นเองค่ะอย่างต่อมานะคะเป็นอีกหนึ่งกาแฟค่ะนั่นก็คือยูสุฟิสก็จะเป็นส้มยูสุผสมกับกาแฟนั่นเองอย่างสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมจะเป็น Lychee Paradise มีส่วนผสมของสับปะรดด้านล่างมีลิ้นจี่แล้วก็น้ำทับทิมค่ะ อันนี้สดชื่นมากค่ะคุณผู้ชมเหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้มากเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมที่ชอบทานอาหารอร่อยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้ต้องห้ามพลาดนะคะกับ Duo Cucina ซึ่งเขามีทั้งหมดสองสาขานะคะทั้งสาขายอดพิมานอยู่ในโครงการยอดพิมาน River Walk หลังปากคลองตลาดกับสาขาที่เอ๊ะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะสาขาเมืองทองธานีซึ่งการเดินทางหาไม่ยากเลยค่ะถ้าคุณผู้ชมมาจากถนนแจ้งวัฒนะนะคะเลี้ยวเข้ามาในเมืองทองตรงมาเรื่อยๆนะคะร้านเนี่ยจะอยู่ขวามืออยู่หลังตึก M Society อยู่ติดกับทะเลสาบเมืองทองธานีนั่นเองรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน Z-TV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมายเดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ
Z T V Z T V.
ช่วงนี้เอจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสความมันของการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบ สนามที่หนึ่งที่จังหวัดภูเก็ตจะมันเร้าใจขนาดไหนนั้นตามไปแซ่ดกันเลยค่ะ
เปิดฉากความสนุกความมันและเร้าใจกันไปแล้วกับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบที่ทุกคนรอคอย รายการ Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบ สนามแรกแห่งปี ณ สวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ต โดยจัดในรูปแบบของ New Normal หรือวิถีชีวิตใหม่ มีมาตรการในการรักษาความปลอดภัย สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล สร้างความอุ่นใจให้กับผู้เข้าชมงานทุกคน ในปีนี้ยังได้ยกระดับให้มีความสนุกตื่นเต้นเร้าใจ มากยิ่งขึ้น ด้วยการปรับการแข่งขันภายใต้แนวคิด Spirit to Push the Limit หรือความกล้าที่จะข้ามขีดจำกัด นั่นคือการปลุกความกล้าที่จะก้าวข้ามทุกขีดจำกัด แห่งความท้าทาย ผ่านการแสดงสมรรถนะการขับขี่อันดีเยี่ยมของรถยนต์โตโยต้าอย่างใกล้ชิด กับรายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ One Make Race ทั้ง สี่ รุ่น เริ่มต้นด้วยต้นแบบการขับขี่ที่สนุกสนานหรือ Fun to Drive อย่างแท้จริงกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี Vios One Make Race Lady Cup Vios One Make Race ต่อด้วย Corolla Altis จี อาร์ Sport One Make Race กับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่นำรถในตระกูล จี อาร์ มาร่วมการแข่งขัน ปิดท้ายด้วย Hilux Revo One Make Race พลังแกร่งเหนือนิยามกับเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ที่จะมาแสดงให้เห็นถึงสมรรถนะในการขับขี่อันยอดเยี่ยมกับนิยามของความลงตัวระหว่างความดุดันและความเร้าใจที่แท้จริง ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะทั้ง สี่ รุ่น และให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันทุกคนด้วยค่ะ ภายในงานยังมีกิจกรรมความสนุกและความบันเทิงมากมาย ให้ได้ตื่นตาแบบเต็มพิกัดอาทิ นิทรรศการถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นมาของแบรนด์รถแข่งระดับโลกอย่าง Toyota Gazoo Racing พร้อมนำรถสปอร์ตในตำนาน Toyota จี อาร์ Supra ที่ได้รับการออกแบบภายใต้แนวคิดของการพัฒนารถยนต์จากสนามแข่งสู่ท้องถนน เปิดประสบการณ์การขับ Toyota Supra บนเครื่อง simulator จำลอง การขับ drift โชว์ในรูปแบบ Battle ครั้งแรกของรถ Toyota จี อาร์ Supra กับ Hilux Revo และที่มาสร้างสีสันกับการลงแข่งขันเป็นครั้งแรกของมารีเบอร์เนอร์ภายใต้สังกัด Toyota Racing Star
คือเป็นสนามแรกที่ได้ลงแข่งจริง แล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ คือแค่เราพยายามโฟกัส พยายามขับให้ตรงลาย คือทำให้ได้เหมือนตอนที่ซ้อมค่ะ แค่นี้เราก็พอใจแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทุกคนเชียร์ไงก็เชียร์ต่อไปด้วยนะคะ ยังเหลืออีก สาม สนาม จะพยายามทำให้เต็มที่ จะพยายามทำให้เก่งขึ้นเรื่อย ๆ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สนามหน้าพบกับความมันเต็มรูปแบบอีกครั้งที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์กับการแข่งขัน Exclusive Charity Race ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า กันยายนห้ามพลาดนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เอต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ วีทีแหนมเนืองสนามบินน้ำ สวัสดีค่ะ